ไม่ว่าเลื่อยขึ้นตรงนี้เดียวมันอยู่
ขึ้นมาตรงนี้แล้ว
งูอะไรตายตายนั้นไหมอะปะ
ฮะ
ตกใจหมด
ตายตายนั่นตายตูไหมอะ
เออ
ลูกไปบอกว่าเพลงออกมา
เออพ่อไปบ้านตาเลยดิ
บอกว่าเพลงจบปีได้
มางูเห่า
มันเงินจริงไหมอะตา
เห็นไหม
จริงไหมปะเอ็นไหม
ฮะ อืม โอ้หมาก็บอกแล้วตู้หลังบ้านอย่าเปิดตู้หลังบ้านอย่าเปิด มันก้าวมาตั้งหลังบ้านนี่เย็นแรงเปิดตั้งวันตั้งคืน
ไม่กลัว
ฮะ ไม่มี ไม่ถือจิตบอกไม่มีอะอยู่อย่างนี้เลย
เฮ้ยทำไมที่ชีดยุง ใช่ที่ชีดยุง
สีชีดยุงอย่างไหมอะ
เนี่ย ไม่มี
ดู
ห้องมาติด
อยู่ใต้นี้
กันยุงก็ได้กันยุง
อยู่ใต้นั้นเนี่ยมึงยังจริงเอ็นจริงไหมอะ
เห็นเลยกูก็เห็นเดียว
มาเห็นกันแน่อ๋อ
เหลือขึ้นนั่น
จริงเออแต่มันเป็นไหนแหละมึงถา
มาทางคืน เดี๋ยว
ให้ขอบให้ขอบ
เปิดตู้หลังบ้านเนี่ยต้าเปิดแก้มันหน้าหลังบ้านกู นี่ไม่รู้เลยมันจะนั่ง
มันข้าวได้แพ้แต่ว่าถ้ามีรูที่มันข้าวได้แพ้
เฮ้ยน่ากลัวเดี๋ยวลงขึ้นมาบนนี้เร็ว
นี่ได้ เตือนเลย
ฉันขึ้นไม่ได้ ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวนั้นมันมา
ยาฉีดยุงไม่มีอะอย่างนี้อย่างเล่นไม้ปะ
ไม่มี
ไม่มี ลอดตายเข้ามาในบ้านเลย
เข้าในบ้านเรา
ห้องเพ่ชอบเข้าในบ้านดีนะนั่นแต่ก่อนนะเด็กๆเพ่
ฮะ เพียงแต่ก่อนเด็กขึ้นปีรายตรงนี้แต่เดียวรายเต็มหมด
เด็กๆตั้งเพ่ในบ้านจริง
ลงก่อนให้ป๊าขึ้นมาก่อน ไปดูไฟฟ้าขึ้น
เด็กความที่แหล่ที่ไม่กันที่แหล่ที่ปีนแหล่งูกันกันเลยไม่เห็นนะลูก
ไปไปจะดีๆกู
ปีนไปแหล่งูกัน ไม่รู้ไปทางไหนแล้วนะในโจบไป่ได้
ไม อยู่ใต้ตู้นี้
อยู่ใต้ตู้นั่นเนี่ย
ไม่เป็นนี่ที
ไปตามไม่โจบว่าเป้งมาเลยไม่
อยู่ใต้นี้เลย
ตามว่าเป้งมา
ไม่ที่ไอ้ช่วยเลยแต่ว่าเป็นมันว่าเป็นบอกงู
อยู่ใต้ได้ใต้นั้นเนี่ยไม่มาที่
ไม่มันเข้ามาทางใต้ประตูอะเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยอย่าทำเลย อยู่ใต้ตู้ มันอยู่ใต้ตู้
ไม่บ่อยู่ใต้นี้เลย
เห็นแล้ว
ไม่บ่อยู่ใต้นี้เลย
ไม่ตกใจ แค่กันแหละแค่อะไรที่วันนี้แม่มตกใจกูหลังกลัวอยู่
ในว่าเป็น มาไม่ได้
เฮ้ยอย่า ไปลงไปขึ้นมาขึ้นมา
ฮะ ว่าเป็นมาไม่อะ
มาเลยลูก เห็นจริงๆเหรอ ได้ยินเหรอ
เห็นแน่มันเข้ามาทางใต้ประตูนั่นนะใต้ประตู
อาจารย์
เป็นหลง
ถ่ายรูปได้เปล่า
จะขึ้นมานั่งบนนี้ป่ะขึ้นมานี้ไหม
หืม
ขึ้นมานี้ไหม
ได้
เคยขึ้นแล้ว
มาจากประตูนะ มาแต่น้อยอ่ะ
ได้บ่ว่าเป็นของฉัน
หูข้าวบ้านหลัง
ไม่ตัวมันไม่ได้น่ะมันเข้าทางประตูนะ รถมันรถห้างอะตัวมันอยู่ใต้ประตูเนี่ยซึ่งอันนี้หัวมันอยู่ที่ตั้งแต่โอ้ยที่โอ้ยตั้งยาก เราเดินมันดังเราตกใจเล่าอ่ะเนี่ยเลยอยู่
โอ้ย
หูเฮาไงหรือหูเฮา
ดังเมี่ยงเลย
ไม่ใช่ดูน้องมาเลยเดี๋ยวได้ดูเกลือไม่
อยู่ในนั้นน่ะไปไหนไม่ไม่คนไม่ปกจะตาย
กลัวมากเลยอ่ะ
ไม่ได้ว่าเป็นไงว่าเป็นเมาดิ
ต้องกำไม่ต้องนอนเลยเนี่ย
ไม่มาตรงนั้นยังไม่
ออกมาเดี๋ยวนั้นนี่
ไม่
บ้าบ้า
มาตรงนั้นยังไม่
ปีนขึ้นมาดูเฮาหูกัน
นี่ติเวน
อะไรตีแว่นอยู่ตรงนั้นแน่
ไม่อยากดู
โดนย่าปีนขึ้นไปดู
ไม่อยากดู
แล้วจะดูยังไงล่ะ ปีนยังไงล่ะ
ปีนไม่ได้หรอกค่ะตีเวน
ไม่ได้ที่
อ๋อดูในคลิปก็ได้ดูในคลิป
เนี่ยไปต่างเนี่ยไปเนี่ย
ถ้าไปไม่
มาเรื่อยๆอยู่ตรงนี้เขาต่างเนี่ยไปนี่ไม่กี่ เนี่ยก้าวต่างเนี่ยเดียวอยู่ใต้นี้
อยู่ใต้ตู้ใต้ตู้
ไปเลยว่างี้
ลงล่างตัวออกมาเลยที่มัน
เดี๋ยวเลยว่างี้คนเลยคนลงเลยคน
แต่ถ้าไม่เกี่ยวมันนะ
สีได้อะ
สีดำ
สีดำ
ดำมืด
หูเฮาเหลาเลย
ลูกหัวดำมืดเลย
เซี่ยวแรงนี่นอนนอนกัน
เปล่าเนี่ยโอ้คนนี้เปล่า เนี่ยเปล่าเปล่าหลักไปคนนี้เปล่า
เร็วๆหนูอยากดูคลิปของมันนี้แล้ว
โอเค
ไอ้ควายเลยว่ะ
นี่อ่ะ
เห็นนี่เลย
อ่าไม่เจอนะ
ไอ้เนี่ยไม่ถือเลย
เออไม่รู้อยู่ตรงไหน
ไม่
ไม่ถือนะกลัวไอ้เนี่ย
อยู่ตอนยกนี่เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวเยอะ
ไม่เป็นไรนะ
ไม่คนที่คนมันนี่ไง นั่นน่ะนั่นน่ะ
ฮะอยู่ใต้นั้น เดี๋ยวมันมีให้ดู มันมีให้ดู
จะได้จะได้อยู่
ไม่
เดี๋ยว
มันปนมาได้ไหม
ได้
นี่เปล่านั่นโอเคเปล่านั่น
ตัวนี้
ฮะ
อยู่ตรงนี้นะคะ
มันอยู่ยังไง
มันดำมาก
งูเห่า อ๋อนั่นน่ะนั่นไงนั่นไงตัว เฮ้ยได้ยินเสียงฟู่ฟู่
อันนี้
มันปลาไก่เป็ดก็น่ารำคาญ
ดีนั่นพวกนี้ไม่อยู่กันอยู่มาเข้ามาว่างไหนวะ
หมาแกเออนี่หมาเกรง เป็นมัดตัวในนี้หมากันในนี้เป้ก็
ตัวใหญ่ไหมอ่ะ
ตัวกันนี้เป้
เอาข้า
ตัวเต่าตัวเต่าวันนั้นไหม
เอาข้า
เฮ้ย เต่าข้า
มีไหมมึง
นั่นนะไหนแล้วหัวเราเป็นระวังหัวมันลดมันออกมาทางใต้
นั่น
นั่นน่ะอ๋อตัวเล็ก
มัน
อืม
ตัวเล็กแต่หูเฮาอัน
อ้ายตรงนั้นแน่อุ้ย
เอ้ย
หนูอยากดู
ไม่ต้องดูนี่ตัวนี้ตัวนี้มัดก็คือไม่มีแล้ว
เลยก้าวมาหน้าตัวเลยปีนะ
มาแม่
ตายแล้วไหม
โอเค
อ้ายอย่าจับอ้ายว่าปิ้งเลยหลอเสี้ยวที่เรา
ได้ทีแล้วไหม
เออนี่ว่า
ป้าเคยขึ้นหนังแล้วป้า
นี่
ยาที่ดัง
ป้าแล้วเคยขึ้น
มึงอาจารย์ไปในห้องมึงเลย
ปฏิบัติการสำเร็จจับงูได้เรียบร้อย
จ้า
ปลอดภัยทุกคนปลอดภัยเด็กๆพุทธปลอดภัย
ไปในห้องก็ในห้องอยู่ใจที่นะจะลงก้าวมาไล่ตัว
ตัวเล็กเพื่อว่ามีลูกไล่ตัวงูเห่ามาอ่ะ
ไม่ได้
ขึ้นมาเลย
เนี่ยไม่ได้จับเป็นมึงมาแน่
ตายไหมนั่นตายเลยไหม
อืม
มาดี
ไม่ตายเอาไปเลย
ไม่ตายที่
เป็นเลย
ไม่มีได้กินตัวนี้ตัวนี้
นะ
อืม
เป็นเลยเป็นงั้น นี่
Thank you.
นั่นเป็นเลยไหมอ่ะ
ไม่ได้ตั้งไปจับเครื่องไหม
นำเครื่อง
ไอ้ไฟอ่ะเดินคุกเคี้ยวมานะ
รกเพลนั่นเซี่ยวแรง
ตั้งแต่รุ่นหนังงอเป็นนะ
ตัวไหนนะ